And bounce on your โป๊ะโป๊ะมาก
정말 대단합니다. 근데
ไว้เจอกันนะ
ไว้เจอกันนะ
เกือบแล้วค่ะ ลิซ่าเกือบสปอยท่าเต้นเพลง Money เราเลยได้เห็นโมเมนต์เลิ่กลั่กสุดน่ารักจากลิซ่าในรายการ Out Now Unlimited พิธีกรคุณนาอินอู นักแสดงซีรีส์ทำหน้าที่ MC รายการในวันนี้ค่ะ โดย MC บอกกับลิซ่าว่า คุณมียอดขายอัลบั้มมากกว่า 800,000 ก๊อปปี้ สมาชิก Blackpink ขึ้นสู่อันดับ 1 บน YouTube แล้ว คุณได้สร้างสถิติใหม่สำหรับ iTunes อันดับที่ 1 และนี่ยังไม่สิ้นสุด แม้แต่ข้อมูล record ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับ MV ในฐานะศิลปินเดี่ยว ก็ได้กลายเป็นระดับโลกอย่างแท้จริงแล้ว ขอแสดงความยินดีด้วย ลิซ่าบอกว่าฉันใส่ความพยายามอย่างมากในการเตรียมทุกอย่าง ต้องขอบคุณแฟนๆจริงๆ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างด้วยค่ะ คำว่าลลิสาซ้ำกันกี่ครั้ง ถ้าเรารวม LASISA ด้วย หากไม่มีก็จะรวมกันได้ 38 ครั้ง แต่ถ้าหากเรารวมก็จะได้ 40 ครั้ง ลิซ่าบอกว่า ว้าว มันซ้ำกันหลายครั้งจริงๆด้วยค่ะ และ MC ถามว่าเพลง Money คืออะไร Money เป็นเพลงที่มีเสน่ห์มาก มีทั้งการแรปและเบรกแดนซ์ นั่นแหละคือประเด็นสำคัญ คุณอยากจะแนะนำส่วนไหนของเพลง ส่วนที่มีเนื้อเพลงท่อนที่บอกว่า Celine My Shoes หนูคิดว่ามันเท่มากๆ และลิซ่าก็พูดถึงเบื้องหลังการถ่ายทำ MV เพลงค่ะ มันเป็นฉากยิงที่น่าทึ่งมาก เล็บของฉันหนักมากจนมันหลุดออกมา ชุดสวยมาก เป็นทรงผมใหม่ที่ฉันลองด้วยค่ะ ลิซ่าคุณเป็นคนคิดบวกและสดใสเสมอ ความลับของคุณคืออะไร ทุกวันผ่านไปเร็วมาก มันสนุกมากๆ ฉันยังเห็นความคิดเห็นของแฟนๆ มากมายที่ให้กำลังใจกับฉัน แล้วถ้าคุณรู้สึกแย่ล่ะ ฉันก็จะไม่อยู่คนเดียว ฉันก็จะคุยกับคุณแม่ ถ้าคุณสามารถย้อนกลับไปตอนที่คุณยังเป็นเด็กได้ คุณอยากจะทำอะไร ฉันอยากจะกลับไปตอนที่ฉันยังเป็นเด็ก ประมาณ 5-6 ขวบค่ะ ตอนที่ฉันไม่เครียดมาก ย้อนกลับไปตอนที่ฉันไปเรียนเต้น ตอนนั้นมันสนุกมากๆ ตอนเตรียมตัวสำหรับอัลบั้มเดี่ยว อะไรที่คุณคิดว่าต้องทำ ส่วนที่มีฉากของประเทศไทยค่ะ ฉันกำลังคิดเกี่ยวกับบ้านเกิดของฉัน ส่วนที่ฉันอยากจะทำและฉันก็คิดถึงมัน ฉันคิดถึงตัวละครของลลิสาร่วมกับเท็ดดี้โอปป้า คุณมีรูปร่างที่ดี และมีวิธีดูแลสุขภาพอย่างไร ฉันเล่นกีฬาอย่างพิลาทิสค่ะ ฉันยังคงฝึกฝนต่อไปแม้ว่ามันจะยาก แต่ฉันก็จะทำต่อไปแบบไม่หยุด และคุณอยากจะทำสิ่งที่คุณทำได้ดี หรือคุณอยากจะทำสิ่งที่คุณรัก เมื่อฉันทำในสิ่งที่ฉันรัก ฉันจะมีความสุข และดูเหมือนว่าเมื่อฉันทำสิ่งต่างๆ ตอนที่มีความสุข มันกลับกลายว่ามันเป็นสิ่งที่ดี ลิซ่าคุณช่วยแบ่งปันเคล็ดลับของคุณในการถ่ายภาพ ฉันเดาว่าฉันจะรู้ว่ามุมไหนที่เหมาะกับฉันมากกว่า แต่ทุกคนไม่รู้มุมดีๆของตัวเองหรอกเหรอคะ เวลาถ่ายรูปเซลฟี่ ฉันก็จะเอาโทรศัพท์ให้สูงขึ้นกว่าหน้านิดหน่อย สุดท้ายลิซ่าฝากเอาไว้ว่า บิง รอกิจกรรมโซโล่ของฉันมานานแล้ว ขอบคุณมากๆ ตอนนี้มันเพิ่งจะเริ่มต้น โปรดสนับสนุนฉันต่อไปด้วยนะคะ
ไว้เจอกันนะ
ไว้เจอกันนะ
โป๊ะโป๊ะมาก
정말 대단합니다. 근데.